ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าทางเดินชีวิต หนทางเดินมันใกล้ไกลยังไม่แน่ อย่าเปลี่ยนแปลงความตั้งใจเป็นใช้ได้ อย่าถอยหลังหมดความหวังสิ้นกำลังใจ เสียเวลาหมดความหมายตายเปล่าเอ่ย หนทางเดินของชีวิตที่มีแต่ความไม่แน่นอนนั้น ไม่มีใครเลยจะกำหนดได้ว่า ทางเดินชีวิตวันนี้เราจะเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตเราจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ไม่มีใครรู้ แต่เราสามารถกำหนดจิตกำหนดใจของเราได้ว่าเราจะเดินด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนที่มีจิตใจแข็งแกร่ง มีความคิดอย่างนั้นได้ก็จะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวพอสมควร ไม่อ่อนไหวไปกับสภาวะแวดล้อมภายนอกและภายในที่เข้ามารุมเร้าจิตใจของเรา เพราะโลกใบนี้ มันไม่ได้มีเราอยู่เพียงผู้เดียวเรายังต้อง พบเจอใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนรอบข้างมากมาย ทั้งที่ มีมาชื่นชมเราและมาขัดขวางรังเกียจเคียดแค้นเรา เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราได้พบเจอนั้น มันเป็นผลมาจากเมื่ออดีตชาติที่เราได้เคยก่อกรรมร่วมกันกับเขาไว้แล้ว ทั้งดีและไม่ดี มันเป็นหลักของเหตุและผลอยู่นะ แต่หน้าที่ของเราในปัจจุบันนี้เราก็จะต้องเดินหน้าทำหน้าที่ของเราด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจศรัทธาจริงใจ จิตหนึ่งใจเดียวของเรานี้สำคัญมากที่จะนำพาเราข้ามพ้นอุปสรรคและปัญหาไปได้ ไม่ต้องถอยหลังไปเริ่มต้นใหม่เสียเวลาไปเปล่าๆทางชีวิตอาจจะไกลจนลิบลับ อย่าท้อใจถอยหลังกลับรับไม่ได้ แม้สภาวะของชีวิตจะวุ่นวาย จงไว้ลายอย่าถอยหลังยังสู้ทน ไม่กังวลความลำบากหากใจสู้ ชีวิตนี้ก็จะอยู่ได้ไม่สับสน พร้อมจะลุยทุกปัญหาอย่างอดทน อย่าร้อนรนแม้ชีวิตต้องเปลี่ยนไป ไม่มีใครได้ทุกอย่างดังใจคิด เพราะชีวิตไม่แน่นอนอย่าอ่อนไหว แม้วันนี้ไร้กำลังอย่าท้อใจ ยังไม่ตายก็ต้องสู้ต่อแค่พองาม ตามกำลังยังทำดีก็มีลุ้น เร่งสร้างบุญเติมต้นทุนไว้ไม่แบกหาม ผลที่ได้นั้นมีค่าอย่าดักดาน เป็นหนทางพาตัวรอดไม่วอดวาย ทั้งใจกายต้องมุ่งมั่นอย่าลันทด อย่าเก็บกดพาชีวิตนี้หมดความหมาย แม้สิ้นแรงพลังใจไม่เดียวดาย ยังพร้อมสู้ก็อยู่ได้ไม่เสียเวลา แค่ทำตนให้สมราคาเป็นใช้ได้ ไม่ต้องอายหากมีใครไม่ให้ค่า จงสู้ต่อด้วยจิตใจให้ศรัทธา เห็นคุณค่าของตนเองอย่าเกรงใจ ไม่มีใครจะเก่งได้โดยไม่ฝึกฝน สู้อดทนจนผ่านพ้นอุปสรรคได้ หนทางไกลไม่ท้อแท้แค่สู้ตาย ยังหายใจไม่หยุดยั้งดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร